สวัสดีค่ะทุกคน เห็นรกๆแบบนี้นะคะทุกคน ป่ากระเทียมจ้า วันนี้วันเสาร์ที่ 25 สิงหาคม 2023 นะคะทุกคน เรามาเก็บกระเทียมนะจ๊ะ เป็นคลิปแรกของปีนะคะทุกคน ต้นยังเล็กๆน้อยๆที่อื่นออกดอกกันหมดแล้ว เห็นไหมนี่ที่นี่ เพิ่งจะเกิด แต่ว่ามันก็ยังแบบสวยสดงดงามอยู่นะทุกคนนะ ต้นอ่อนๆจ้ะทุกคน ต้นกำลังกินนะทุกคนนะ กำลังสวยกำลังงาม ขึ้นเป็น เสียงนกก็ร้องดีจริงๆเลย เราจะทำการตัด นะคะทุกคน อ่อนมากเลยนะเนี่ย บางช่อมันก็ออกดอกแล้วแหละ วันนี้มาฝนตกค่ะทุกคน ดินเหนียว ปัดยังไงก็ต้องเหนียว เลอะดินอยู่แล้วล่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวไปล้างเอาที่บ้าน เห็นไหมอ่อนๆ
ต้นเล็กมากเลย ต้นไม่เอื้อม
มีนกเป็นเพื่อนทุกคน วันนี้มีนกเป็นเพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะเสียเหลือเกิน
ร้องทำไมกันเนี่ยนก
<laughs> ฝนมันตกไง ต้นเล็กไม่เฉือนเขาละ เดี๋ยว หัวมันจะติดมาด้วย เอาสักต้นที่มันออกใหญ่นิดนึง มา ช่วงฝนตกทุกคนค่ะ มาไกลเนาะ ตกก็ต้องเก็บอะ <laughs> รอไม่ได้ ฝนตกก็ต้องเก็บ เดี๋ยวไปล้างเอา ดินเหนียว
อืม
ฝนมันตก ดีเหมือนกันแหละมันจะได้แบบ เก็บง่ายๆแต่มันเลอะนิดนึง เรามาช่วงที่เขากำลังออกไงทุกคน ถ้ามาช่วงที่ ดอกสูงแล้วต้นมันก็จะสูงไปด้วย ถ้าแก่กว่านี้กินไม่อร่อยหรอกเหนียว แบบนี้กำลังดีอ่อนๆ กินได้ทั้งต้นทั้งใบ
เหมือนฝอยเลยเหมือนก้านไม้ขีดอะ
ไม่มันกำลังเพิ่งเกิด ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะแน่นนะพี่เอายาก แบบนี้ดีแล้ว
ไม่ขีด เหมือนกุ้ยช่ายเลยว่ากิน
กลิ่นแรงยังบอกอยู่
เหมือนกุ้ยช่ายเลยอ่ะ
กลิ่นแรงมาก บางต้นก็โดนหัวมัน
อืม
ไม่เป็นไรอันไหนที่หัวมันติดมาก็เอาไปปลูก หลังบ้านได้ ถ้าหัวมันติดมา พยายามไม่แบบว่าไม่เจาะให้มันลึกมาก เจาะลึกมากเดี๋ยวโดนหัวเขา เลอะยันขากล้องเลยทุกคน ถ่ายทำก็ <laughs> ไม่ค่อยจะดีมือเปื้อน
สกปรกมาก
สกปรกมาก
สกปรกได้ใจเลย
คลิป นี้ขอบอกเลยว่าสกปรกมาก <laughs> ดินมันเหนียว
ลงไปดูในถุงก็โคตรสกปรก
เดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้องดูตอนล้างอ่ะถ้าจะดูตอนสะอาดต้องดูตอนล้าง อย่าดูตอนนี้ แต่อ่อนมากเลยนะทุกคนขอบอกเลย ต้นกำลังกิน ถ้าโตกว่านี้ก็มันก็จะไอ้นี่ไป มันจะเหนียวไปอย่างเงี้ยอ่อน
ดอกออกลูกออก ตอแหลก็ออกดอก
มัน ฝนมันตกไงทุกคนแล้วทีนี้ หัวมันลอยไอหัวกระเทียมน่ะมันลอยดินขึ้นมาบางที เราแทงลงไปต่ำๆเนี่ยบางทีหัวมันก็ติดขึ้นมา แต่อันไหนที่มันเนี่ย บางหัวมันติดมาอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปปลูกได้ มันติดมาก็ไม่เป็นไร เป็นคลิปที่เลอะเทอะที่สุด <laughs> เลอะเทอะมาก <laughs> เลอะเทอะเปื้อะเปื้อน ดินเหนียวแฉะมาไกลนะ มาแล้วมันก็ต้องเก็บไง เลือกไม่ได้จ้า <laughs> จะเลือกวันที่มาที่แบบ ไม่แฉะอ่ะมัน จะยุ่งยากนิดนึง มาไกล แต่เดี๋ยวก็จะมาใหม่อยู่ รอให้มันออกดอก จะมาถ่ายตอนที่ เขาออกดอกให้ดูนะทุกคน มันก็จะสวย ขึ้นแน่นไปหมด เราเลือกเอาตรงที่มันต้นมันแบบ จะอวบๆนิดนึง ได้ดินมาเพียบเลย ออกดอกแล้ว โอ้ ดึงแรงหัวติดมาอีก ไม่ไหวไม่ไหวตรงนี้ ได้แล้วค่ะทุกคน เอาแค่นี้แหละ ฝนตก ไม่ไหวแล้ว อยู่ไม่ไหว ไป เดี๋ยวจะไปล้างนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างแล้วนะ นี่ เอาแค่นี้แหละ ไม่เอาเยอะ เดี๋ยวไปแบ่งกัน2คน <laughs> แบ่งไปให้เพื่อนหน่อยนึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เหลืออีก นี่นะคะ เลือกหัวออกไปบ้างแล้วนะ มันก็มีอยู่นะ ทุกคนมองเห็นหรือเปล่า <coughs> เดี๋ยว เนี่ย มีแต่ขี้ดงขี้ดิน <laughs> เอามาก็สลัดออกบ้างอะไรบ้าง มีหัวติดมานะทุกคนเนี่ย ที่เลือกออกไปมั่งแล้วก็มี แต่ว่าที่ติดเอามาเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะคะ ปลูกไว้หลังบ้าน ดินมันนิ่มมากเลยทุกคน ดินน้ำมันขังไง พอดินมันเหลวๆใช่ไหม หัวมันเนี่ย ก็แบบเหมือนมันผุดดินขึ้นมา นอนแอ้งแม้งอยู่ข้างบนน่ะ ไปเก็บเอามาอยู่นะ ได้หลายเนี่ยเห็นไหมเป็นช่อๆ อันนี้เราดึงมา อันนี้คือดึงมา ทุกคนเดี๋ยวเราจะล้างนะคะ เปิดน้ำใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำการล้างนะคะ ล้างเอาดินออกก่อนรอบแรกแล้วก็ล้าง น่าจะล้างหลายน้ำอยู่แล้วทุกคน <laughs> เพราะมันมีดินมันเปื่อยง่ายนะทุกคนไม่ยากหรอก เพราะว่าดินมันนิ่มอยู่แล้วไงกำลังจะเก็บ ฝนลงไม่เท่าไหร่นะหิมะลงอีก เลยต้องได้กลับไง เก็บไม่ได้เท่าไหร่ เก็บได้มาประมาณแค่นี้แหละ ก็แบ่งให้เพื่อนไปอีก พี่คนที่เขาไปด้วยก็ได้มา แต่ว่าเขาไปเดินเขาไม่ค่อยได้ไอ้ที่เป็นต้นๆแบบนี้มา เพราะเขาไปเดินเก็บไอ้รากแบบนี้ที่มันลอยอยู่บนดินน่ะ เขาจะมาปลูกที่บ้านเขา เมืองที่เขาอยู่มันไม่มีไง แยกได้แล้วเนี่ยทุกคน อันนี้เม็ดมันนะเนี่ยทุกคน มันเหมือนมันเยอะนะ แต่มันอยู่ข้างใน ข้างล่าง มีราก เนี่ยที่แยก มันมีหัวติดมา เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกนะทุกคน ไม่รู้ว่าไฟมันสว่างเกินไปไหม ลองปิดดูสิ มันมืดไหมล่ะ <laughs> มันน่าจะมืดไปนะ นี่จ้ะทุกคนที่ได้มานะ เดี๋ยวเราจะล้างอีกนะคะ อันนี้เป็นรอบที่3จ้า รอบที่3มันมืดไป เปิดไฟ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะล้างเป็นรอบสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ล้างมาแล้วเรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยแหละ ได้มาเท่านี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ได้เยอะแยะแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวจะแบ่งไปให้เพื่อนครึ่งนึง ก็จะเหลือประมาณเท่านี้แหละ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะผัดกินสักหน่อย สักจานหนึ่งไปค่ะ ไปผัดกินกัน มาจ้ะทุกคน เราก็จะมาผัดนะคะ เอาสักจานเล็กๆนะ นี่ค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้ว มีทั้งดอกทั้งใบนะคะ ผัดใส่น้ำมันหอยเฉยๆ ใส่น้ำมันนิดนึงวางเตาผิด <laughs> เอาใหม่เริ่มใหม่นะคะคนหม้อข้าวหม้อน้อยๆ กินสองคนน่าจะไม่ต้องเอาหม้อใหญ่อะไรนักหนา ใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะทุกคน เอาแค่ ก้นกระทะพอ เพราะว่ากระเทียม ก็ขนาดนี้มันฟูนะทุกคน เดี๋ยวเวลาผัดแล้วมันก็จะยุบลงไปนะ ใส่กระเทียม กับน้ำมันหอยแค่นั้นแหละ ดูดกลิ่นสักนิดนึง ที่จริงผัดกระเทียมไม่น่าใส่กระเทียมนะ แต่ว่าก็อยากใส่ให้มันหอมนิดนึงไง ผัดให้กระเทียมเหลืองๆ มันก็เหมือน กะหล่ำผัดน้ำปลาแหละทุกคนก็ไม่เพราะว่าไม่ได้ใส่หมูใส่ไก่ใส่อะไร ไม่ได้ใส่เนื้อไง เพราะไม่อยากกิน อยากกินแค่กระเทียมผัดกระเทียมอย่างเดียวให้มันได้รสชาติกระเทียมอะนะ ไม่ปรุงนะทุกคนใส่แค่ น้ำมันหอยแค่นั้นเอง เพราะว่ามันก็หวานอยู่แล้วอาจจะโอเคก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนิดนึงแล้วกัน ให้มันได้รสเค็มหน่อยๆเนาะ พอกระเทียมเหลือง เราก็จะใส่ ผักลงไปเลย ใส่ มีดอกด้วยนะทุกคน ใส่ดอกลงไปด้วยเลย มันก็เริ่มยุบแล้วแหละ ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง พอ แค่นี้แหละทุกคน ได้แล้ว ทีนี้ก็เทใส่จานได้เลย เทใส่จาน ผัดได้กินได้ทั้งต้นอ่ะทุกคน ทั้งต้นทั้งใบนะ เสร็จแล้ว ควันโฉเลยเป็นไง เสร็จแล้วจ้า นี่ เสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวกับผัดกระเทียมกันนะคะ เย็นนี้ แล้วก็ยังไงขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ฝากคลิปสั้นๆไว้กดติดตามด้วยนะคะ กับเมนูผัดกระเทียมป่าจ้า สวัสดีค่ะ